สวัสดีครับนะแฟนเพจและลูกค้าทุกท่านนะครับของ CFMOTO ATV UTV Thailand นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ รถเปื้อนๆเลอะๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราได้ไปการทดสอบในทริปจริงเส้นทางจริงนะครับระยะทางกว่า 420 กิโลที่เราทดสอบนะครับ เส้นทางตั้งแต่แม่ละมาดนะครับ จังหวัดตากนะครับ เราวิ่งกันถึง 3 จังหวัดนะครับ คือตาก เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน นะครับ กับการทดสอบ All New 520L นะครับ เรามาดูว่ามันมีอะไรที่ดีและน่าประทับใจอะไรบ้างนะครับ เรื่องของท่านั่งในการขับขี่นะครับ ผมชอบตัวนี้มากนะครับ การ control รถ control ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าแฮนด์เขาไม่ได้อยู่สูง พอแฮนด์ไม่อยู่สูง การที่เราประคองแฮนด์ประคองรถนะครับ จะสามารถทำได้ง่าย แล้วควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ และในเรื่องของเบรกนะครับ ที่ออกแบบมาใหม่ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น combine brake นะครับ คือเบรกได้ทั้ง 4 ล้อนะครับ ข้อดีของเบรก combine brake ที่อยู่ที่มือเนี่ย สมมติเวลาลุยหนักๆ หรือเรามีการโหนรถ หรือต้องออกมาอยู่นอกตัวรถนะครับ เบรกที่อยู่ที่มือจะสามารถ control รถได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเบรกที่เท้าเนี่ยจะเป็นเบรกที่เบรกเฉพาะล้อหลังล้อด้านหลังอย่างเดียวนะครับ มาดูกันในเรื่องของช่วงล่างของ All New 520L นะครับ มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัว 520 ตัวเก่านะครับ ที่เปลี่ยนใหม่ในเรื่องของปีกนกนะครับ เปลี่ยนใหม่หน้าหลังเลยนะครับ โช้ค suspension เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ โช้คตัวนี้มี stroke ในการยุบที่ดีกว่าตัวเก่า และสามารถรับแรงได้ดีกว่าตัวเก่าถึง 30% นะครับ เวลาลุยผ่านอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ร่องวีหรือจะเป็นโคลนนะครับ ไปได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ รับแรงได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสูงช่วงล่างครับมากกว่าเดิม 1-2 นิ้วทำให้การผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นนะครับ และเรื่องของยางนะครับ ตัวนี้ ลายดอกยางเป็นลายใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นทรายโคลนหินนะครับ ยางลายนี้สามารถ ไปได้ทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ ดอกยาง จะมีดอกที่ค่อนข้างถี่ ถ้าเทียบกับตัวเก่าทำให้การสึกหรอของยางน้อยกว่ายางที่เป็นลายเก่าที่มีดอกห่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็น torque แรงบิดนะครับ หรือว่าม้าต่างๆนะครับ ตัว 520 New เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ กล่อง ECU ใหม่นะครับ จากตัวเก่าที่เป็นโปรแกรมของ Boss 3.0 นะครับ ส่วน 520 New จะเป็น กล่องโปรแกรมใหม่ซึ่งจะเป็นของ Boss 6.0 นะครับ มีความเสถียรมากกว่ากล่องตัวเก่านะครับ และอัตราเร่งดีกว่าตัวเก่านะครับทำให้ torque หรือแรงบิดในการเราดันผ่านโคลนดันขึ้นเขา ทำได้ดีมากนะครับ กับเครื่องยนต์ 500 ซีซีนะครับ ผมบอกเลยว่า ประทับใจมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วอ่ะผมว่าตัวนี้ดีกว่าตัวเก่า ต้องมี 20% นะครับ ซึ่งใน 20% เนี่ยผมว่ามันเยอะมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ยังเป็น โมเดลตัวเก่าอยู่ แต่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องขององค์ประกอบภายนอกนะครับ